ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีมวะตุบอะลัยนา อินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ผมมักจะชอบ อ่านคำสั่งเสียต่างๆ ของบรรดานบี บรรดาฮุกามะ หมายถึงบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีที่อัลลอฮ์ ประทานฮิกมะห์ให้แก่เขา รู้ได้ยังไงว่าอัลลอฮ์ประทานฮิกมะห์ให้แก่เขา ก็อ่านจากคำพูดของเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคำพูดที่มีกุศโลบายแห่งคำตักเตือนที่แยบยล ฟังแล้วสบายหูฟังแล้วน่าคิดฟังแล้วอยากจะปฏิบัติตามอันเนี้ย เป็นส่วนที่อัลลอฮ์ให้แก่พวกเขา รวมทั้ง คำสั่งเสียของบรรดาอิหม่ามทั้งหลาย เช่นอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ อิหม่ามมาลิกีอิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามฮัมบาลี และบรรดาผู้รู้ต่างๆซึ่งพอเราอ่านแล้วเนี่ย มันทำให้ใจของเราเนี่ย เกิดความรู้สึกดีแล้วก็บางครั้งอ่านแล้วเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะทำงานดะวะห์ หรือมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต นะครับเป็นผลพวงที่คนเหล่านี้ ช่ำชองเชี่ยวชาญอยู่กับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นเพราะคนเหล่านี้เนี่ย ถ่ายทอดความรู้สึกจากหะดีษจากกุรอานเนี่ยมาสู่คำพูดที่บางครั้ง เป็นเรื่องที่พูดเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาในการที่จะพัฒนาตนเองในการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อชีวิตในโลกดุนยานี้ คนเหล่านั้นก็ได้รับพลานิสงส์มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคำสอนของท่านแหละครับ ผมนั่งอ่านคำสั่งเสียต่างๆของท่านอิหม่ามชาฟิอีแล้วเนี่ยประทับใจทุกคำสั่งเสียเลย จึงอยากจะนำเอามา <coughs> อ่าน แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ คิดร่วมกัน แล้วก็จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดี คิดที่จะทำในสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่ บรรดาอุลามะได้บอกได้ชี้แนะเอาไว้ คำสั่งเสียอันแรก ที่ ท่านอิหม่ามชาฟีอีได้บอกเอาไว้ก็คือ มันอารอดะอัยยุนวิรัลลอฮุกอลบะฮูฟัลยัตรุกอัลกะลามะฟีมาลายะนี ท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกอย่างนี้นะครับว่า บุคคลใดก็ตาม ฟังให้ดีนะพี่น้อง บุคคลใดก็ตามที่ต้องการให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้หัวใจของเขามีรัศมี เขาจงละทิ้งคำพูดที่ ไร้สาระ คำพูดที่ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแก่ตัวเองคำพูดที่ไร้สาระ คุยไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ไปว่าคนนู้นไม่ได้ไปว่าคนนี้หรอกถ่ายว่าคนนู้นว่าคนนี้เนี่ยมันบาปเลยนะ แต่ถ้าคุยในเรื่องไร้สาระไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ทำให้อีมานเพิ่ม ไม่ได้ทำให้จิตใจอยากจะทำความดีเนี่ยคุยสัพเพเหระ ตลกโบกฮา อย่างเนี้ย ให้ละทิ้งซะ ถ้าต้องการที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานรัศมีให้แก่จิตใจของเรา แล้ว หมายความว่ายังไง อัลลอฮ์ประทานรัศมีให้แก่จิตใจของเราหมายความว่าไง หมายความว่าอัลลอฮ์จะให้จิตใจของเราเนี่ยสุขสงบ ให้จิตใจของเราเนี่ย อิ่มเอิบอยู่กับสิ่งที่เป็นความดี จะให้จิตใจของเราเนี่ยคุ้นคิด ที่จะทำแต่ในสิ่งที่ดีๆคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆแล้วคนที่อยู่ในสภาพเช่นเนี่ยบอกตรงๆว่าวัลลอฮิมีความสุขอย่างที่สุด ไม่เครียดไม่ฟุ้งซ่าน นะครับไม่ละโมบโลภมาก ไม่อิจฉาริษยา คือทำให้ใจของเขาเนี่ยสงบด้วยกับความดี นี่คือความหมายของการที่อัลลอฮ์ได้ให้รัศมีกับจิตใจของคนคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะให้ ใจเนี่ย สุขสงบอิ่มเอิบรู้สึกสุขใจเหลือเกินที่ได้ทำความดีแล้วก็ไปนั่งร่วมพูดคุยกันแล้วก็คุยในสิ่งที่ไร้สาระนี่ต้องเลิกได้ ฝึกตนเองเอาไว้ให้ชินกับการที่จะนั่งพูดอะไรกับใครกับเพื่อนคนไหน ควรที่จะให้มันมีสาระบ้าง แม้ว่าจะเป็นการล้อเล่นแต่ก็ต้องให้มันมีสาระสอดแทรกตรงนั้นไปด้วย ถ้าคุยอะไรล้อเล่นกันตลกโบกฮาขำกันกึกกักกึกกักโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเนี่ยนะพี่น้อง หัวใจมันจะตายด้านนะครับ เอาดูอีกคำสั่งเสียหนึ่ง เป็นคำสั่งเสียที่ผมประทับใจนะ ซาลาซะซุนซาลาซะตุน ตาซีดูตูซีดูฟิลอักลิ ฟี มาจาลิซะตุลอุลามะ วะมาจาลิซะตุศศอลิฮีนวะตัรกุลกะลามฟีมาลายะนี ท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่ามีอยู่3อย่างที่จะทำให้ปัญญาของเราความคิดของเราเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นไปในทางที่ดี ทำให้เกิดปัญญา นะครับ3อย่างนี้ทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดความหลักแหลม ทำให้เกิดความดีในความคิดที่เราจะคิดทำอะไรให้แก่ชีวิตในโลกดุนยานี่3อย่างที่ทำให้เกิดปัญญานะหนึ่ง ให้นั่งร่วมกับบรรดาอุลามะ นะครับให้นั่งร่วมกับบรรดาอุลามะ นั่งฟังอุลามะ อุลามะเนี่ยพี่น้อง ต้องพิจารณานิดหนึ่งนะผมก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ผมเนี่ยพ้นจากอุลามะอิซู อุลามะแห่งความชั่ว นะครับ ต้องพยายามนะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ถ้าอุลามะคนเนี่ย เขาเป็นคนดีจริงๆนะครับขออัลลอฮ์ได้โปรดให้ข้าพระองค์เนี่ยมีจิตใจอยากที่จะนั่งฟังเขาอยากที่จะได้รับความรู้จากเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาชั่วเนี่ยสับปรับในเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็ยาอัลลอฮ์ขอให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นถอยห่างออกจากอุลามะประเภทนี้ด้วยเถอะ เพราะอุลามะในเมืองไทยเนี่ยนะพี่น้อง อุลามะในเมืองไทยเนี่ยมีประมาณ3ประเภทด้วยกันในนี้ในความคิดของผมเนี่ยนะหนึ่ง อุลามะประเภทที่เอาได้ทั้ง ความรู้แล้วก็เอาได้ทั้งแบบอย่าง นี่อุลามะแบบนี้ ที่เราควรที่จะมุญาละซะ นั่งฟัง นั่งศึกษา คอยที่จะถามความเข้าใจถามความรู้เกี่ยวกับศาสนา เอาได้ทั้งความรู้แล้วก็เอาได้ทั้งแบบอย่างรู้ก็เอามาจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ แบบอย่างก็ปฏิบัติตัวดีเหลือเกิน ไม่ใช่สอนอย่างหนึ่งตัวเองทำอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ กลุ่มที่สองอุลามะประเภทเอาได้เฉพาะความรู้แบบอย่างเอาไม่ได้เลยนี่ก็มีเยอะ และกลุ่มที่สามก็คืออุลามะประเภท ความรู้ก็เอาไม่ได้แบบอย่างก็เอาไม่ได้สับปรับปิ้นป้อนตอแหลโกหกปฏิบัติตนไม่ได้อยู่ในเรื่องที่อยู่ในกรอบของอิสลามเลยมีเหมือนกัน เพราะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์เนี่ยอยู่กับผู้รู้นักวิชาการอุลามะประเภท เอาความรู้ได้ทั้งเอาได้ทั้งความรู้และก็เอาได้ทั้งแบบอย่าง ความรู้ก็เอาจากคนนี้ได้แบบอย่างก็เอาจากคนนี้ได้ ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ นะอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า3อย่างนะพี่น้องนะ เพิ่มปัญญา ทำให้ความฉลาดหลักแหลมเกิดขึ้นทำให้มีฮิกมะห์ ทำให้ปัญญาเนี่ยรู้จักคิด แล้วก็ทำให้ความคิดแห่งปัญญาเนี่ยคิดใคร่ครวญแต่ในสิ่งที่ดีๆข้อที่หนึ่งเนี่ยให้นั่งร่วมกับบรรดาอุลามะข้อที่สอง มุจาละซะตุสซอลิฮีนเวลาจะไปนั่งพูดคุยกับใครก็ตามแต่ให้นั่งร่วมกับบรรดาคนดีๆทั้งหลาย ให้นั่งร่วมกับบรรดาคนดีๆทั้งหลายยกเว้นบางสถานการณ์ที่เราจะอิสลาห์มุจตะมะ บางสถานการณ์ที่เราจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขคนในสังคมก็อาจจะมานั่งบ้าง ถ้าสามารถที่จะ อธิบายบอกกล่าวนะซีฮะให้ข้อคิดข้อเตือนใจต่อคนที่ยังไม่ค่อยดีนะให้เขาดีขึ้น แต่ถ้าเกิดทั่วๆไปทุกๆวันแล้วเนี่ยพี่น้องผม เกิดความรู้สึกอย่างนี้นะไอตอนเวลาที่กินอาหารกลางวันเนี่ย ทุกวันเนี่ย กินอาหารกลางวันทุกวันเนี่ยนะเรานั่งกินอาหารกับใคร ช่วงเวลานั้นนะหูของเรานะฟังทุกวันทุกวันทุกวันฟังอะไร คนที่มานั่งกินอาหารกับเราบนโต๊ะอาหารเนี่ยเอาอะไรมาคุยให้เราฟัง ต้องเลือกนิดนึง ถ้าอยากจะมีปัญญาที่หลักแหลมอยากจะมีความคิดที่คิดไปในทางที่ดีๆแล้ว ท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่ามูจาละซะตุสซอลิฮีน พยายามนั่งร่วมกับบรรดาคนดีๆทั้งหลาย เราเนี่ยรู้พี่น้อง รู้ว่าคนคนนี้ดีไหมรู้ว่าคนคนนี้ดีไหม แล้วก็นั่งร่วมกับคนดีเนี่ยต้องมีความคิดดีด้วยนะ ไม่ใช่โอ้เราเป็นผู้ชายแหมผู้หญิงคนนี้ดีเหลือเกินละหมาดสะอาดคุมฮิญาบใช่ไหมไปนั่งร่วมนี่ความคิดสกปรก อันนี้ความคิดชัยฏอนแล้ว ใจเบื้องหลังคิดอะไรอยู่เนี่ยอันนี้ระมัดระวังข้อห้ามแบบนี้ต้องห้ามทำด้วย เพศตรงข้ามไม่ได้พี่น้องที่เขาไม่ใช่มารอมกับเราเนี่ยไปนั่งแบบนั้นไม่ได้ ดังนั้นเพื่อนที่ทำงานก็เหมือนกัน ก่อนจะลงไปกินข้าวเนี่ยดูคนดีๆสัก 2-3 คนดึงเข้าไป เลี้ยงอาหารเขาบ้างก็ได้ แล้วก็คุยกันในเรื่องที่ดีๆตลอดระยะเวลาที่นั่งกินข้าวประมาณ20นาที แล้วก็นั่งพูดคุยอีกสัก20นาที40นาทีเนี่ยให้ได้คุยแต่ในเรื่องดีๆเพราะคนดีเขาจะไม่เอาของไม่ดีมาพูดคุย คนดีเขาจะพูดอะไรอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเขาในแง่ของผลบุญที่จะได้รับณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นทุกวันที่นั่งกับคนดีๆเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ปัญญาเนี่ยปราดเปรื่องขึ้นมันทำให้เป็นสิ่งที่จะทำให้ความคิดความรู้สึกเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เพราะฉะนั้น พี่น้องทางใต้ทั้งหลายเนี่ยผมไปมาเยอะนะ เช้าๆเนี่ยจะมีการนั่งกินกาแฟกัน ใช่ไหมกินชากินโรตีกินโรตีจิ้มแกงเช้าๆนะ พยายามนั่งกับคนดีๆ อย่าไปนั่งกับคนที่ไม่ดี นั่งกับคนดีๆเนี่ยทำให้เราคิดดีทำดีไปด้วยนะครับ วะตัรกุลกะลามฟีมาลายะนี ถ้าอยากจะมีปัญญาปราดเปรื่องอยากจะมีความคิดดีๆแล้วอย่าไปพูดในสิ่งที่ไร้สาระ ไอการพูดในสิ่งที่ไร้สาระนี่แหละทำให้อับปัญญา ทำให้ความหลักแหลมเนี่ย คือถูกตัดไปจากชีวิตด้วยการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ พยายามอย่างยิ่ง พยายามอย่างยิ่งที่จะ คิดใคร่ครวญแล้วก็นำเอามาปฏิบัตินะครับอย่าลืมนะนั่งกับบรรดาอุลามะนั่งร่วมกับบรรดาคนดีตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งและข้อสุดท้ายที่อิหม่ามชาฟีอีให้คำสั่งเสียผมคัดมาในสิ่งที่ผมประทับใจนะ ท่านบอกว่า มันวะอาซออาคีฮิซิรรอนฟะกอตนะซอฮะฮู ใครก็ตามแต่ที่พูดคุยตักเตือนพี่น้องในที่ลับนะ ตักเตือนกันโดยที่ไม่ใช่เป็นที่เปิดเผย นี่แหละเป็นการนะซีฮะห์ที่แท้จริง เป็นการนะซีฮะห์ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ วะมันวะอาซอฮูอาลานียะฟะกอดฟะฎอฮะฮู ส่วนผู้ใดก็ตามแต่ที่ เวลาจะเตือนคนอื่นเตือนต่อหน้าสาธารณชนเลย เตือนต่อหน้าคนที่เขากำลังนั่งฟังอยู่ นั่นแหละคือการไปฉีกหน้าเขา เป็นการประจานเขาไม่ใช่เป็นการเตือนเขา โอ้ ตรงนี้ ให้ความคิดแก่เราท่านทั้งหลายอย่างไร ให้ความคิดแก่เราท่านทั้งหลายว่าพี่น้อง เวลาจะเตือนคนเนี่ย เตือนแบบลับๆนั่งคุยกันสองคน นะเป็นเพื่อนผู้ชายผู้ชายก็คุยกับผู้ชายผู้หญิงก็คุยกับผู้หญิงเลี้ยงอาหารเขาแล้วก็คุยกับเขาดีๆ อย่าให้ใครรู้ เวลาจะเตือนคนเนี่ยใช้วิธีนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่แยบยลที่จะส่วนมากจะประสบความสำเร็จในการเตือน ถ้าเกิดว่าจะไปเตือนเขาเนี่ยคนนู้นก็ได้ยินคนนี้ก็ได้ยินอันนี้เขาไม่เรียกว่าเป็นการเตือนเขาเรียกว่าเป็นการฟาฎอฮะฮูเป็นการประจาน เพราะฉะนั้นพี่น้อง ต้องเข้าใจเสียใหม่นะ พ่อแม่บางคนเนี่ยถามว่าเตือนลูกบางเปล่าโอ้ยเตือนทุกวันปากเปียกปากแฉะปากจะฉีกถึงหูแล้วเตือนมัน บางคนไปดูแล้วไม่ใช่เตือนนั่นคือการบ่นแล้วก็การด่า ใช่ไหมเตือนนี่ต้องอยู่ในสภาพที่ใจเนี่ยรักเขาจริงๆอยู่ในสภาพที่สงบสงบแล้ว ไม่ต้องการให้ใครรู้ คนเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกประจานจนกระทั่งละอายถูกเตือนต่อหน้าคนแล้วเขาละอายเนี่ยเขาไม่เชื่อเราหรอกเขาหาว่าเราเนี่ยประจานใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าจะเตือนคนก็เตือนในที่ลับ ดีที่สุดอย่าไปเตือนต่อหน้าผู้คนเพราะการกระทำแบบนั้นมันเป็นการประจานเขาไม่ใช่เป็นการเตือนที่แท้จริงนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา